สวัสดีค่ะ พบกับครูนูรีสาตามเคยในคลิปเนื้อหานี้ จะพาทุกคนผ่านการเรียนรู้เกี่ยวกับการคูณในลักษณะที่น่าสนุกและน่าตื่นเต้นกว่าที่คุณเคยรู้มา เราจะเดินทางเข้าสู่โลกการ์ตูนที่เต็มไปด้วยการสำรวจและการค้นพบเราจะพบกับตัวละครที่น่ารักและเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับการคูณกลายเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนาน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในโลกการ์ตูนที่สดใส และสีสันอันพิเศษมีตัวละครสองตัวที่ชื่อว่า พิกโซและเบลล่าพิกโซเป็นสัตว์เลี้ยงของเบลล่าที่เลี้ยงเหมือนเพื่อนคู่ใจและมีมีความฉลาดพวกเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางเที่ยวป่ามหาสมุทรเพื่อค้นหาความรู้เกี่ยวกับการคูณในโลกที่ไม่เหมือนใคร พิกโซและเบลล่าร่วมกันเดินทางผ่านทางป่าในโลกการ์ตูนพวกเขาเจอกับสิ่งแปลกปลอมอย่างต้นไม้ แต่ทั้งสองรู้ว่ามันไม่ใช่ต้นไม้เลยมันเป็นต้นไม้โต้แย้งเป็นสัตว์ที่มีอารมณ์และสามารถพูดคุยได้
พวกเจ้ามาจากไหนกัน ใครก็ตามที่ผ่านป่าแห่งนี้จะต้องมาพิสูจน์และแก้โจทย์ข้อนี้เสียก่อน ใครที่ตอบได้เราจะถือว่าพวกเจ้าเป็นเพื่อนเราและสามารถเข้าไปในป่ามหัศจรรย์นี้ได้ โจทย์คือ จงบอกวิธีการคูณจำนวน สี่คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
อ๋อ ไม่ยากเลยวิธีการคูณ ของสี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบสองมีวิธีดังนี้ นำหนึ่งร้อยห้าสิบสองตั้งคูณด้วย สี่ ขั้นที่หนึ่งให้นำสี่คูณด้วยสองในหลักหน่วยได้ แปด ใส่แปดในหลักหน่วย ขั้นที่สองให้นำสี่คูณด้วยห้าในหลักสิบได้ยี่สิบใส่ศูนย์ในหลักสิบทดสองในหลักร้อย ขั้นที่สามนำสี่คูณหนึ่งในหลักร้อยได้สี่รวมกับทดอีกสองเป็นหกใส่หกในหลักร้อยคำตอบจะได้หกร้อยแปดถูกต้องไหมท่านต้นไม้โต้แย้ง
ถูกต้องแล้ว การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลัก ทำได้โดยการคูณทีละหลัก เริ่มจากการคูณจำนวนในหลักหน่วย แล้วจึงคูณจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายตามลำดับ เมื่อผลคูณจำนวนในหลักใดเป็นจำนวนสองหลักให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปหลักถัดไปทางซ้ายตามลำดับ พวกเจ้าผ่านบททดสอบนี้แล้วสามารถเข้าไปในแดน ป่ามหัศจรรย์นี้ได้ ช้าก่อนท่าน เราคือผู้เฝ้าปราสาทแห่งนี้ ท่านผ่านด่านป่ามหัศจรรย์มาแปลว่าท่านไม่ธรรมดา ด่านนี้จะเป็นการทดสอบท่าน ถ้าตอบได้ท่านจะได้ผ่านเข้าไปพบเจ้าชายแห่งนครเพตา ด่านนี้คือ จงบอกวิธีการคิดหาคำตอบของห้าคูณ สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด
เราพร้อมแก้โจทย์ของท่านแล้ว ขั้นตอนคือนำ สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นตัวตั้งและเขียน ห้า เป็นตัวคูณ ขั้นที่หนึ่งคิดในหลักหน่วย ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า ใส่ ห้า ในหลักหน่วย ขั้นที่สองคิดในหลัก สิบห้าคูณสอง ในหลัก สิบ ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ในหลัก สิบ ทด หนึ่ง ในหลักร้อย ขั้นที่สามคิดในหลักร้อย ห้าคูณสาม ในหลักร้อยได้ สิบห้า รวมกับที่ทดอีก หนึ่ง ได้ สิบหก ใส่ หก ในหลักร้อยทด หนึ่ง ในหลักพัน ขั้นที่สี่คิดในหลักพัน ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ รวมที่ทดอีก หนึ่ง ได้ ยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ในหลักพันใส่ สอง ในหลักหมื่น ได้คำตอบคือ สองหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยห้า ถูกต้องไหมท่าน
ถูกต้องแล้ว คำตอบคือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ห้า ซึ่งการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลักทำได้ โดยการใช้วิธีการคูณทีละหลัก เริ่มจากการคูณจำนวนในหลักหน่วยเมื่อผลคูณในหลักใด เป็นจำนวนครบสิบให้ทดจำนวนที่ครบสิบในหลักถัดไปทางซ้ายตามลำดับ ท่านผ่านบททดสอบนี้แล้วสามารถไปพบเจ้าชายได้ เรายินดีต้อนรับสู่ปราสาทเจ้าชายเพตา